ความมุ่งหมายของนันทนาการ กิจกรรมนันทนาการเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การที่ประชาชนจะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนั้น ต้องได้รับการพัฒนาในด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา ศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งกิจกรรมนันทนาการสามารถตอบสนองการพัฒนาในแต่ละด้านดังกล่าวได้ดังต่อไปนี้ครับ ด้านร่างกายและจิตใจ กิจกรรมนันทนาการช่วยฟื้นฟูความอ่อนล้าของร่างกายและจิตใจหลังจากการทำงาน นอกจากนั้นยังช่วยส่งเสริมสุขนิสัยและสุขปฏิบัติที่ดี ตอบสนองความต้องการทางด้านสมรรถภาพของมนุษย์ ส่งเสริมและฟื้นฟูในเรื่องของสมรรถภาพทางกายและจิตใจหลังกัดหลังจากการเจ็บป่วย ด้านอารมณ์และสติปัญญา กิจกรรมนันทนาการช่วยให้เกิดความสนุกสนานและผ่อนคลายความตึงเครียด กิจกรรมนันทนาการส่งเสริมให้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และการกล้าแสดงออก เพิ่มพูนศักยภาพทางด้านอารมณ์และสติปัญญา ด้านสังคมและวัฒนธรรม กิจกรรมในการส่งเสริมในเรื่องของการทำงานร่วมกัน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ความมีมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานกลุ่ม ฝึกลักษณะการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีในระบอบประชาธิปไตยนะครับ รู้จักปรับตนเองให้เข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดก็คือการอนุรักษ์ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นแนวคิดค่านิยมและประเพณี ด้านจริยธรรมและคุณธรรม กิจกรรมในการส่งเสริมให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬาก็คือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมในเรื่องของการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ฝึกฝนให้เป็นผู้ที่มีมารยาทในการแสดงออกทั้งบทบาทของการเป็นผู้นำและผู้ตาม ให้รู้จักความร่วมมือกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ และการรับผิดชอบในหน้าที่ รู้จักการปฏิบัติตามข้อตกลงและกติกานะครับ เป็นคนที่มีความเคารพในความถูกต้องและความยุติธรรม